เมื่อใจกลับมานิ่ง ความสุขก็ไม่ต้องตามหา ตอนที่หนึ่ง เสียงแห่งความสงบที่เราลืมฟัง เรามักใช้ชีวิตเหมือนคนที่กำลังเดินตามหาบางสิ่ง อยู่ตลอดเวลา บางครั้งเราคิดว่า เมื่อได้งานดีๆเราจะมีความสุข บางครั้งเราคิดว่าเมื่อได้รักที่สมบูรณ์ เราจะพ้นจากความเหงา บางครั้งเราคิดว่าเมื่อปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย เราจะสงบแต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นมาถึงจริงๆกลับพบว่า ใจเรายังไม่สงบอยู่ดี เราวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพยายามเติมสิ่งนั้นสิ่งนี้ลงในชีวิตแต่ยิ่งเติมเท่าไรใจก็ยิ่งพร่อง เพราะสิ่งที่ขาด ไม่ได้อยู่ภายนอกเลย มันอยู่ตรงใจที่ไม่เคยหยุดต่างหากใจที่ไม่หยุดวิ่ง จะไม่มีวันรู้จักความสุขที่แท้จริงเพราะความสุข ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตามหา แต่มันคือสิ่งที่เรามองข้ามในระหว่างทาง เรามักถูกสอนให้ ทำ เพื่อจะได้ดี แต่แท้จริงแล้ว ความสุขบางอย่าง ไม่ได้เกิดจากการทำแต่มันเกิดจากการหยุดหยุดดิ้นหยุดหนีหยุดไขว่คว้าหยุดแม้กระทั่งความพยายามจะทำให้ตัวเองสงบ เธอเคยสังเกตไหมว่าเวลาน้ำในแก้วถูกคนให้ขุ่น ต่อให้เราพยายามทำให้น้ำใส มันก็ไม่ใสในทันที แต่ถ้าเราวางแก้วไว้เฉยๆน้ำจะค่อยๆใสขึ้นเอง ใจของคนเราก็เหมือนกัน เมื่อเราหยุดดิ้นหยุดกวนมันด้วยความคิดและความกลัว ความสงบจะค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติความนิ่งของใจ ไม่ใช่การบังคับให้เงียบแต่มันคือการปล่อยให้ใจ ได้พักพักจากการคิดพักจากการตัดสินพักจากการแบกเรื่องราวของทั้งวัน ในความนิ่งนั้นเอง เราจะได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ดังแต่ชัดเจนในหัวใจ เสียงที่พูดว่าเธอไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รู้ว่ากำลังมีชีวิตอยู่ก็เพียงพอ ในความเงียบของคืนหนึ่ง ถ้าเธอลองหยุดทุกอย่าง หยุดเลื่อนโทรศัพท์หยุดวิเคราะห์เรื่องราวหยุดคาดหวังจากวันพรุ่งนี้ แล้วเพียงแค่อยู่กับลมหายใจ เธอจะรู้สึกได้ถึงความสงบเล็กๆที่เริ่มก่อตัวขึ้น มันไม่ใช่ความสุขที่เล่าร้องขอแต่มันคือความสุขที่เกิดขึ้นเอง เมื่อใจไม่พยายามจะเป็นอะไรอีกชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้เรามีความสุข มันแค่ต้องนิ่งพอให้เราได้เห็นความสมบูรณ์ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เหมือนเธอมองบึงน้ำตอนค่ำ ในวันที่ลมแรงเธอเห็นเพียงคลื่นแต่ในวันที่ลมสงบ เธอจะเห็นท้องฟ้าสะท้อนอยู่บนผิวน้ำอย่างงดงามฟ้าไม่ได้หายไปไหนเลยเพียงแต่ใจเรายังไม่สงบพอจะเห็นมัน เรามักเข้าใจผิดว่านิ่งคือว่างเปล่าแต่แท้จริงแล้ว ในความนิ่งนั้นเต็มไปด้วยชีวิตเต็มไปด้วยเสียงของลมหายใจ เต็มไปด้วยจังหวะของหัวใจ เต็มไปด้วยความรู้ตัวที่ไม่ต้องพยายามเธออาจรู้สึกถึงความเย็นของอากาศที่แตะผิว หรือเสียงเบาๆของโลกที่ยังหมุนอยู่ นั่นคือชีวิตที่แท้จริง เมื่อเธอเริ่มนิ่ง ใจจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างว่าแท้จริงแล้ว ความสุขไม่เคยอยู่ไกลเลย มันอยู่ในขณะนี้ในลมหายใจเดียวที่รู้ตัว ไม่ต้องไปหาที่ภูเขา ไม่ต้องไปหาที่วัดเพราะทุกครั้งที่เธอรู้สึกตัว นั่นคือการกลับมาบ้านของใจ เธออาจเคยผ่านคืนที่ใจวุ่นจนอยากหนี แต่ไม่มีที่ไหนหนีได้พ้นใจ จนกระทั่งเธอเริ่มหยุด และมองดูมันตรงๆเธอจะเห็นว่า ความวุ่นวายนั้นไม่ได้ต้องจัดการ มันแค่ต้องได้รับการยอมรับ พอเรายอมรับใจจะค่อยๆคลายเหมือนเชือกที่ผูกแน่นมานาน เมื่อใจคลาย โลกทั้งใบจะเปลี่ยน เสียงที่เคยดังจะเบา เรื่องที่เคยใหญ่จะเล็ก สิ่งที่เคยคิดว่าไม่ไหวจะกลายเป็นเพียงคลื่นลูกเล็กที่ซัดเข้าฝั่งแล้วหายไป ใจที่นิ่งไม่ใช่ใจที่ไม่มีเรื่องแต่มันคือใจ ที่ไม่สั่นแม้มีเรื่องเกิดขึ้น เหมือนบึงน้ำที่ยังสะท้อนภาพได้แม้มีใบไม้ร่วงลงมา ความนิ่งนั้น ไม่ได้ทำให้เธอไม่รู้สึกแต่ทำให้เธอรู้สึกโดยไม่จมอยู่ในความรู้สึกนั้น ในความนิ่ง เธอจะเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่รางวัลจากการต่อสู้แต่มันคือของขวัญจากการวางอาวุธเมื่อเธอหยุดต่อสู้กับชีวิตหยุดต่อสู้กับตัวเองเธอจะเห็นว่าไม่มีอะไรต้องเอาชนะ มีเพียงสิ่งที่ต้อง เข้าใจและยอมให้มันเป็น ค่ำคืนนี้ ก่อนจะหลับตา ลองวางทุกเรื่องไว้ข้างหมอน แล้วหายใจเข้าอย่างรู้ตัว รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ในลมหายใจนี้ และไม่ต้องทำให้มันพิเศษกว่านั้น เพราะความสุขไม่ได้ต้องมาพร้อมเสียงหัวเราะหรือดอกไม้ มันแค่ต้องการใจที่สงบ พอจะเห็นสิ่งเล็กๆที่งดงามอยู่ตรงหน้า บางทีความสุขก็เป็นเพียงแสงอุ่นจากโคมไฟ เสียงลมหายใจของใครบางคนที่เรารัก หรือแม้แต่เสียงเงียบในยามค่ำที่บอกเราว่า ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามทางของมัน เมื่อใจกลับมานิ่ง เธอจะเห็นว่าชีวิตไม่เคยต้องสมบูรณ์เพื่อจะงดงาม เพราะความงดงามไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สายตาที่มองเห็นความพอ คืนนี้ขอให้เธอปล่อยใจให้สงบในอ้อมแขนของความนิ่ง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง แค่หายใจเข้าอย่างรู้ และหายใจออกอย่างปล่อย ปล่อยให้ใจได้พักในความเงียบอันอบอุ่นนั้น เพราะเมื่อใจกลับมานิ่ง ความสุขก็ไม่ต้องตามหาอีกต่อไปตอนที่สอง เมื่อลมหายใจรู้ ใจก็เริ่มตื่น ในทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เรามักรีบเปิดตาเพื่อมองหาแสง แต่ลืมไปว่าความสว่างแท้จริงนั้นเริ่มจากข้างใน ลมหายใจแรกของวันคือคำเตือนอันอ่อนโยนจากชีวิตว่าเรายังอยู่ เรายังมีโอกาสจะเริ่มใหม่อีกครั้งแต่หลายครั้งที่เราผ่านมันไปโดยไม่รู้ตัว เพราะใจเรายังติดอยู่ในเสียงสะท้อนของวันวาน หรือภาพเงาของวันพรุ่งนี้ เรามักคิดว่าความตื่นคือการลืมตา แต่แท้จริงแล้ว การตื่นที่ลึกกว่านั้น คือการที่ใจกลับมารู้ รู้ว่ากำลังหายใจอยู่ รู้ว่ากำลังคิดอยู่ รู้ว่ากำลังรู้สึกอยู่โดยไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยเพียงแค่รู้ตัว ใจก็เริ่มตื่นจากความฝันที่ชื่อว่า ความคิด เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกแห่งความคิดมาก เสียจนลืมโลกแห่งความจริง เราคิดแทนการรู้ เราวางแผนแทนการอยู่ เรากลัวแทนที่จะรับรู้ แต่ในทุกลมหายใจ หากเธอกลับมารู้ เธอจะพบว่าชีวิตนั้นเรียบง่ายกว่าที่ใจเคยทำให้ซับซ้อน ลองหลับตา หายใจเข้าเบาๆ แล้วรู้สึกถึงอากาศที่ไหลผ่านปลายจมูก หายใจออกอย่างรู้ ถึงความอบอุ่นที่ออกจากอก ไม่ต้องพยายามทำให้ดี ไม่ต้องพยายามสงบ เพียงรู้ว่า นี่คือชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ ลมหายใจ คือสะพานที่เชื่อมระหว่าง ร่างกายกับจิตใจ และเป็นประตูที่พาเรากลับสู่ ปัจจุบัน เพราะในขณะที่เธอรู้ลมหายใจ ใจจะไม่หลงไปในอดีต และไม่เร่งไปในอนาคต มันจะกลับมาอยู่ตรงกลาง ระหว่างทั้งสองสิ่งนั้น ที่ซึ่งความสงบและความเป็นจริงอยู่เสมอ เมื่อใจรู้ลมหายใจ มันจะเริ่มมองเห็นสิ่งรอบตัวชัดขึ้น เสียงนกร้องในตอนเช้าไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือชีวิตที่กำลังกล่าวทักทาย แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านใบไม้ ไม่ใช่แค่แสง แต่มันคือความงามที่เรามักมองข้าม แม้แต่เสียงลมที่พัดผ่าน ก็เป็นเสียงเดียวกับที่โลกเคยใช้กล่อมใจผู้คนมาเนิ่นนาน เธอไม่ต้องพยายามทำให้ชีวิตพิเศษ เพราะทุกวินาทีที่รู้ตัว มันพิเศษอยู่แล้ว ความรู้สึกตัวไม่ต้องแต่งแต้ม มันแค่ต้องจริง แม้เพียงชั่วครู่ที่เธอรู้ตัวว่ากำลังหายใจ ใจเธอก็ตื่นแล้ว ในวินาทีนั้น เธอเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราเผลอคิดมาก ใจจะเหมือนคนที่กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเราหยุดรู้ลมหายใจ ใจจะเหมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นมั่นคงอีกครั้ง เราจะเห็นว่า ความคิดที่เราวิ่งหนี ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย มันแค่เรื่องราวในใจ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า และในขณะนั้นเอง เธอจะเข้าใจว่า ฟ้าไม่เคยมีเมฆอยู่ถาวร ความกังวลทั้งหลายก็เช่นกัน มันแค่ผ่านมาและจะผ่านไป เมื่อเธอรู้ลมหายใจ ใจจะเริ่มเห็นจังหวะของธรรมชาติ เห็นว่า ทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไปอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีสิ่งใดต้องเร่ง ไม่มีสิ่งใดต้องหยุด เธอจะเริ่มรู้จักคำว่า พอดี พอดี ระหว่างการทำและการวาง พอดีระหว่างความพยายามและการยอมรับ และในพอดีนั้นเอง ความสุขจะค่อยๆปรากฏโดยไม่ต้องเชิญ ชีวิตที่มีสติ ไม่ได้หมายถึง ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่มันคือชีวิตที่มองเห็นปัญหาโดยไม่ทุกข์ไปกับมัน เพราะเธอรู้ว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นแขกที่มาเยี่ยม แล้วจากไป ความสุขก็มา ความทุกข์ก็มา แต่ใจผู้รู้ยังคงนิ่ง และในความนิ่งนั้นเอง เธอจะเห็นความงดงามของการมีชีวิตอยู่ บางคนพยายามฝึกสติให้ใจนิ่ง แต่จริงๆแล้ว การรู้ลมหายใจ ไม่ใช่เพื่อให้ใจนิ่ง แต่เพื่อให้ใจ อยู่กับความจริง และเมื่อใจอยู่กับความจริง ความนิ่งจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ ในวันที่ใจเธอเหนื่อย ลมหายใจยังคงอยู่ ในวันที่ใจเธอสับสน ลมหายใจยังอยู่ ในวันที่เธอไม่รู้จะไปทางไหน ลมหายใจยังคงเป็นเพื่อน มันไม่เคยหนี ไม่เคยตำหนิ ไม่เคยเรียกร้อง มันแค่รอให้เธอกลับมาสังเกตอีกครั้งเท่านั้น ค่ำคืนนี้ ลองหายใจเข้าอย่างช้าๆ แล้วรู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกอย่างรู้ว่ากำลังหายใจออก ไม่ต้องจับจังหวะ ไม่ต้องนับเลข แค่รู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ในขณะนี้ ซึ่งเป็นขณะเดียวที่ชีวิตจริงๆกำลังดำเนินอยู่ เมื่อใจเริ่มรู้ลมหายใจ ใจจะไม่หลงอีกต่อไป มันจะตื่นขึ้นมาจากความฝันที่ชื่อว่า ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เธอจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่คือการรู้ตัวในทุกก้าวย่างของทางที่กำลังเดินอยู่ และในค่ำคืนที่เธอหายใจอย่างรู้ตัว แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่เธอจะรู้สึกได้ถึงความอุ่นบางอย่างในอก เหมือนมีใครกำลังกุมมือเธอไว้เงียบๆ นั่นคือเมตตาของชีวิต เมตตาที่เกิดขึ้นเมื่อใจเริ่มรู้ เมื่อเธอมีสติ ใจจะไม่หลงคิดว่าโลกต้องเปลี่ยนเพื่อให้เธอสุข แต่เธอจะรู้ว่าเมื่อใจเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนตาม เพราะทุกสิ่งภายนอกไม่เคยอยู่เหนือสิ่งภายใน ความสุขจึงไม่ต้องตามหา เพียงแค่ รู้ว่ามันอยู่ที่นี่เสมอ คืนนี้ก่อนจะหลับตา ลองบอกกับใจว่า ขอบคุณลมหายใจที่ยังพาฉันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณชีวิตที่ยังให้โอกาสฉันได้รู้ตัว แล้วปล่อยให้ความรู้ตัวนั้น ค่อยๆแผ่วเบา เหมือนแสงเทียนในห้องมืดที่ค่อยๆส่องไปทั่วทั้งใจ เพราะเมื่อลมหายใจลู่ ใจก็เริ่มตื่น และเมื่อใจตื่น ความสุขก็ไม่ต้องรออีกต่อไป ตอนที่3ใจที่สงบคือใจที่เป็นอิสระจริงๆ เมื่อเราผ่านคืนแห่งความเหนื่อย ผ่านวันแห่งความวุ่นวาย เราจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่ใจเราปรารถนามาตลอด ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่คำยกย่อง แต่คือความสงบ ความสงบที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไขใดๆเลย เพราะเมื่อใจสงบ ทุกสิ่งก็เพียงพอโดยไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีก ความสงบ ไม่ได้หมายถึงการไม่มีเสียงรบกวน แต่มันคือการที่เสียงเหล่านั้นไม่อาจรบกวนใจเราได้ เหมือนบึงน้ำที่ยังคงนิ่ง แม้จะมีลมพัด เหมือนภูเขาที่มั่นคง แม้จะมีเมฆคล้อยผ่าน และเหมือนหัวใจที่เข้าใจ แม้โลกจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ก็ยังยิ้มได้อย่างอ่อนโยน ในวันที่ใจสงบ เธอจะไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรอีก เธอจะไม่ต้องต่อสู้เพื่อให้ใครเข้าใจ เพราะเธอจะรู้ว่าความเข้าใจจริงๆ เริ่มจากภายใน ไม่ใช่จากคำพูดของใคร ความเงียบจะกลายเป็นเพื่อน และความเรียบง่ายจะกลายเป็นของขวัญ เมื่อเธอเริ่มมองโลกด้วยใจที่สงบ เธอจะเห็นว่าทุกสิ่งกำลังเป็นไปในหนทางของมันอย่างสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แม้แต่เรื่องที่เคยทำให้เจ็บปวด ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนที่พาเธอมาถึงตรงนี้ ตรงที่ใจเริ่มเข้าใจว่าการยอมรับคือหนทางสู่การหลุดพ้น คนเรามักคิดว่าความสงบอยู่ไกล ต้องบวช ต้องเข้าป่า ต้องไปวัด แต่ความสงบที่แท้จริงไม่ต้องไปหา เพราะมันอยู่ในใจเราทุกคน เพียงแต่ถูกเสียงแห่งความคิดกลบไว้ เมื่อเธอเงียบพอ เสียงนั้นจะเริ่มเบาลง และสิ่งที่คงอยู่หลังจากนั้น คือความสงบที่แท้จริงของใจ ความสงบไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหา แต่มันคือการมีที่วางใจ ในขณะที่ปัญหายังอยู่ เพราะใจที่สงบจะไม่ตื่นกลัวต่อความเปลี่ยนแปลง มันจะเห็นว่าทุกอย่างล้วนมาเพื่อสอนให้เราเรียนรู้ มาเพื่อพาเราเติบโตและจากไปเมื่อถึงเวลา ในวันที่ใจเธอสงบ เธอจะเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่มันเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเอง เมื่อใจหยุดดิ้น เหมือนผิวน้ำที่กลับมาใส เมื่อคลื่นสงบ ความสุขก็จะปรากฏขึ้นเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ในบางคืนที่เงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจเต้น เธออาจรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแผ่วเบาในอก ความอบอุ่นนั้น คือสัญญาณว่า ใจกำลังกลับมาบ้าน กลับสู่ที่เดิม ที่ซึ่งมันไม่ต้องหนี ไม่ต้องไขว่คว้า เพียงอยู่กับสิ่งที่เป็น และยอมให้มันเป็น การรู้จักใจตัวเอง คือการเดินทางที่ยาวไกลที่สุด เพราะเรามักเดินวนอยู่ในเส้นทางของความคิด ความกลัว และความหวัง แต่เมื่อเธอเริ่มหยุดฟัง หยุดเร่ง หยุดหนี เธอจะได้ยินเสียงหนึ่งในใจที่พูดเบาๆว่า ไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว เพราะที่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้ คือที่ที่ชีวิตต้องการให้เธออยู่ ความสงบแท้จริง ไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่มันคือการอยู่ในโลก โดยไม่ถูกโลกกลืน เธอยังยิ้มกับแสงแดด ยังรับรู้เสียงฝน แต่ใจไม่หวั่นไหว ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส เหมือนต้นไม้ที่ยืนอยู่ท่ามกลางลม มันอาจไหว แต่ไม่เคยล้ม เพราะรากของมันลึกพอ เมื่อใจสงบ ใจจะไม่ต้องเปรียบเทียบอีกต่อไป มันจะไม่ถามว่าทำไมคนนั้นถึงได้มากกว่า หรือทำไม ชีวิตเราถึงไม่เป็นอย่างเขา เพราะมันจะเห็นว่าทุกชีวิตมีทางของตัวเอง และในทางนั้นล้วนมีบทเรียนเฉพาะที่งดงามในแบบของมัน ความสงบไม่ได้ทำให้เราห่างเหินจากโลก แต่ทำให้เรารักโลกได้มากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุแห่งมัน และสิ่งเดียวที่เราทำได้ คืออยู่กับมันด้วยใจที่อ่อนโยน ในค่ำคืนเช่นนี้ ลองหายใจเข้าอย่างลึก แล้วปล่อยลมหายใจออกเบาๆ เธอไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องคาดหวังอนาคต เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังหายใจ เสียงเงียบในใจจะเริ่มดังขึ้นอย่างแผ่วเบา และในเสียงเงียบนั้น เธอจะได้ยินบางอย่าง เสียงของความสงบที่อยู่ภายใน ทุกครั้งที่ใจสงบ แม้เพียงชั่วขณะ มันคือการคืนอิสระให้กับตัวเอง อิสระจากความกลัว อิสระจากความต้องการ และอิสระจากภาพที่เราสร้างขึ้นในหัวว่า ชีวิตต้องเป็นแบบไหน เมื่อใจสงบ เธอจะไม่ต้องตามหาความสุข เพราะเธอจะเห็นว่าความสุขไม่เคยจากไปไหนเลย มันแค่รอให้เธอหยุด เพื่อให้มันได้ปรากฏอีกครั้ง ก่อนจะหลับตาคืนนี้ ลองพูดกับใจเบาๆว่า ขอบคุณที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังหายใจ ขอบคุณที่ยังเรียนรู้ แล้วปล่อยให้ใจพักในอ้อมแขนของความนิ่ง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องไขว่คว้า เพราะเมื่อใจสงบ ทุกสิ่งก็พอดี และเมื่อทุกสิ่งพอดี ใจก็เป็นอิสระ ในอิสรภาพนั้น ไม่มีต้อง ไม่มีควร ไม่มีจะ มีเพียงความเป็นเช่นนั้น งดงาม เรียบง่าย และเต็มไปด้วยชีวิต เธอไม่ต้องเป็นคนดีเลิศ ไม่ต้องเป็นใครที่สมบูรณ์ แค่เป็นคนที่มีใจสงบ พอที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ทำร้ายใครด้วยความไม่เข้าใจ ก็เพียงพอแล้ว คืนนี้ขอให้เธอพักในความนิ่งอันอ่อนโยน ปล่อยให้แสงแห่งความสงบ ค่อยๆส่องผ่านหัวใจ เหมือนแสงจันทร์อาบผืนน้ำให้เป็นประกาย เงียบงัน แต่เปี่ยมด้วยชีวิต เพราะเมื่อใจสงบ เธอไม่ต้องตามหาอะไรอีก เพราะทุกสิ่งที่เธอตามหานั้น ได้อยู่ในใจของเธอมาตลอดแล้ว เมื่อเธอค่อยๆวางเรื่องราวทั้งหมดลง ใจจะเริ่มกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ในความเงียบที่ไม่มีเสียงของความคิด ไม่มีแรงกดดันจากความคาดหวัง จะมีเพียงความรู้สึกเบา เหมือนเมฆที่ลอยไปอย่างอิสระ ไร้ทิศทาง แต่สวยงามในทุกเส้นทางที่พัดผ่าน ความสงบไม่ได้หมายถึงการไม่มีเรื่องให้คิด แต่มันคือการรู้ว่าเรื่องนั้นไม่ต้องแบกอีกต่อไป ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง แค่รู้ว่ามันอยู่ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปของมันเอง เพราะเมื่อเธอไม่ต่อสู้ ใจก็จะหยุดเหนื่อย และเมื่อใจหยุดเหนื่อย เธอจะเริ่มเห็นทางของแสง เธออาจไม่รู้ว่าในวันที่ทุกอย่างดูยุ่งเหยิงที่สุด ความสงบก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ในใจที่พร้อมจะรู้ แค่หายใจเข้าอย่างรู้ตัว และหายใจออกอย่างอ่อนโยน โลกทั้งใบจะค่อยๆเงียบลง และใจจะค่อยๆสว่างขึ้น เมื่อใจสงบ ความเข้าใจก็จะเกิด สิ่งที่เคยไม่เข้าใจจะเริ่มคลี่คลาย เหมือนปมที่ค่อยๆถูกแก้ด้วยมือที่อ่อนโยน ความเจ็บที่เคยกัดกินจะค่อยๆละลาย กลายเป็นความอ่อนโยนที่โอบกอดตัวเอง ในความนิ่งนั้น เธอจะเห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์เพื่อจะงดงาม ทุกรอยร้าวของชีวิต ต่างมีแสงแห่งปัญญาแทรกอยู่เสมอ และแสงนั้นเอง จะเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังกลับมาหาตัวเอง ค่ำคืนนี้ ก่อนจะหลับตา ขอให้เธอวางความกังวลไว้ข้างหมอน ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องเสียใจกับเมื่อวาน เพียงอยู่กับลมหายใจ และรู้ว่าตอนนี้ เธอกำลังหายใจ และในลมหายใจนั้นเอง คือประตูของความสงบที่แท้จริง เพราะเมื่อใจสงบ ความสุขก็ไม่ต้องตามหา และเมื่อใจอิสระ ชีวิตก็เริ่มเบา เหมือนลมหายใจที่พัดผ่านกลางคืนอย่างแผ่วเบา ในความเงียบนี้ ไม่มีสิ่งใดต้องเติม ไม่มีสิ่งใดต้องลบ มีเพียงใจ ที่กลับมาพบกับตัวเองอีกครั้งอย่างอ่อนโยน เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบไม่เคยหายไปไหนเลย มันเพียงรอให้เธอกลับมา และหยุดอยู่กับมันอย่างสงบเท่านั้น